สวัสดีครับ สบายดี มาพบพ้อกับนกสาวสวรรค์บ่าวลาวใต้เนาะครับ มื้อนี้บ่าวลาวใต้สิพาเพื่อนๆ มาเย็บดึงยางแขนเนาะครับเนาะ แขนในคลิปก่อนๆ ที่เฮาได้เฮ็ดไปแล้วเนาะ ดึงยางแขน เย็บยางสม็อกเนาะ ตัวนั้น ตัวนี้เฮาสิมาดึงยางแขนเนาะครับ ที่เฮาคลิปเมียนเนาะครับเนาะ นี่ ตรงจุดนี่ที่เฮาคลิปเมียน ยางเฮาก็ตัดมา 9 นิ้วเนาะครับ เริ่มดึงเลย เอายางมาใส่ตรงบ่อนคลิป แล้วก็เย็บ เย็บแล้วก็ย่ำ เพื่อเวลาตัดออกมาเนี่ยมันสิบ่หลุดเนาะ หลังจากนั้นก็มาเบิ่งคลิปข้างนี้เนาะ ดึงยางมาใส่คลิปตรงข้างนี้เนาะครับ ดึงให้มันตึง ผ้าให้มันตึงเลยครับ ดึงให้ผ้ามันตึงสิเนาะ ผ้ามันตึงแล้วก็เหยียบไปเลยเนาะครับ มัน ครับ แล้วก็ย่ำเมียน คือเก่าครับผม เอาคลิปเฮาแตกเข้าไม้เมียนนี่ วางยางลงไป ให้มันตรงที่บนเฮาคลิปเฮาต้องการ หรือว่าเพื่อนๆ จะเอายุ่มเส้นเดียวก็ได้ ตรงกลางเลยก็ได้เนาะ นี่ว่าเราไต่ได้งานมาแบบเพิ่นให้ดึงยางสองเส้น ต้นแขนกับปลายแขน คือเก่าครับ มาใส่บนแตกนี่ ดึงมาจั่งซี้แล้วก็ดึงมาเลยเนาะ ดึงให้ผ้ามันตึงเนาะ เพื่อเหยียบยาวเลยเนาะครับเนาะ แล้วเราใส่เหยียบสายๆ เบิ่งเนาะ กดเมียนอย่าให้มันหลุดมือนะครับเด้อ ยางนี่ กดเมียน แล้วก็ย่ำเนาะครับ หลังจากได้ข้างบนเนี่ยก็มาเย็บตัวข้างล่างเนาะ ทีนี้เนาะ ปลายแขน อยู่อีกเส้นหนึ่งครับ นี่นะครับ มันแตก เขาแตกเมียน จากที่เขาวัดเมียนแล้วเนาะ มันจั่งสิฮู้ว่ามัน เขาหยิบเอาส่ำใด สองข้าง ข้างนี้กับข้างนี้มันตรงกันเนาะ เวลาไปเข้าแขนมันก็จั่งตรงจุด ย้ำไว้ ดึงยาวมาบัดนี้ คือเก่าครับ มันใส่บนเขาแตกเมียนนี่ ดึงยาวคือเก่าเนาะ ชึบ เอาแต่ยี่สายเบิ่งนะครับ ให้เพื่อนๆ กะระยะให้มันเท่ากันเด้อนี่ ความกว้างของยางจากยางมาหาปลายแขนนี่เนาะ ให้มันเท่ากันมาเลยเนาะ เดี๋ยวบ่ให้มันเป็นจั่งซี้ มันสิบ่งามเนาะครับเนาะ เอียงจั่งซี้ก็บ่งาม ให้มันตรง ตรงนะ ให้มันความกว้างของมันให้มันเท่ากันเบิด ตั้งแต่ปลายจนฮอดมาบนสุด ครับผม ก็เย็บไปเลย ก็ย่ำเมียนเนาะ มาอีกแขนหนึ่งเนาะครับ สองชิ้นนี้เป็นโตหนึ่งเนาะ แขนเฮานี่ แขนซ้ายกับแขนขวา ถ้าวิธีตัวนี้ใส่ยางสม็อกให้เพื่อนๆ ตามไปเบิ่งได้นะครับเด้อ บ่าวลาวใต้นกสาวสวรรค์เพิ่นได้หยิบลงไปแล้วเนาะ หยิบยางแขนสม็อกเนาะครับเนาะ ตัวนี้ง่ายคือกันตัวนี้ ใส่นี่ก็สวยไปเลย บ่หาแนวมาดึงยางจั่งซี้ เพื่อนสังเกตเบิ่งนี่ให้มันเท่ากัน ย้ำเนาะครับ แล้วก็ตัดมาเบิ่งเนาะทีเนาะ แขนของเราข้างนอกก็จะเป็นจั่งซี้เนาะ รูปร่างเป็นจั่งซี้นะครับผม ตัวนี้พอเราไปแซกข้างก็จะเป็นจั่งซี้เนาะ ไปเป็นตัวแล้วเนาะครับเนาะ ตัวนี้ไปแซกข้างเดี๋ยวมันสิยุ่มจั่งซี้เนาะ ปลายแขนก็สิออกบานๆ จั่งซี้จักหน่อย ต้นแขนเป็นจั่งซี้เนาะ เวลาคนเฮาใส่ไปแล้วก็สิยืดจักหน่อย เก๋ไก๋ครับผม งามไปอีกแบบหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆ ต้องการเย็บกลางเส้นเดียวก็ได้เนาะ แล้วแต่งานเฮามาแบบไหนก็เอาแบบนั้น วิธีเย็บดึงยางสม็อกแขนเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สบายดี